ครับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพผมนายกัณวีร์ สิบแสงสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อพรรคเป็นธรรมท่านประธานครับก่อนอื่นก่อนที่จะสรุปก็ขอขอบคุณเพื่อนสมาชิก ทุกท่านนะครับที่ลุกขึ้นมาอภิปรายสนับสนุนญัตติด่วนด้วยวาจาครั้งนี้นะครับเพราะเห็นเป็นความจำเป็นเร่งด่วนที่มีผลกระทบต่อความผลประโยชน์ของชาตินะครับร่วมกันผมขอสรุปสั้นๆสามเรื่องครับเรื่องแรก เราต้องยอมรับครับว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องซิมม้าไม่ว่าจะเป็นเรื่องคาสิโนไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ call center ต่างๆนานานี้ มันมีความร่วมมือกันระหว่างสองขบวนการที่ผมนำเรียนไป ขบวนการนำพาต้องอย่าลืมครับ ขบวนการนำพาขบวนการค้ามนุษย์ยังมีคนที่ตั้งใจที่สมัครใจไปทำงานจริงๆอยู่ เนื่องจากเหตุผลทางเศรษฐกิจ เพราะฉะนั้นเนี่ยกระบวนการนำพาและกระบวนการค้ามนุษย์กลไกในการจัดการกับมันแตกต่างกัน องค์กรองค์การระหว่างประเทศที่เกี่ยวข้องในการจัดการกับกระบวนการนำพาก็แตกต่างกับกระบวนการค้ามนุษย์ เพราะฉะนั้นหากเราเข้าใจในความหมายของมันเราเข้าใจในองค์คาพยพและกลไกต่างๆในการจัดการเรื่องกระบวนการนำพาและกระบวนการค้ามนุษย์ เราจะไม่หลงทางในการคิดพิจารณาศึกษาถึงกลไกในการที่แก้ไขป้องกันปราบปรามและเยียวยาเหยื่อของขบวนการนำพาและการค้ามนุษย์ อันที่สองครับมีสองสรุปสองเรื่องที่เราจำเป็นต้องตระหนักให้ดี ว่าณปัจจุบันนี้ประเทศไทยเรากลายเป็นฮับจริงๆเรากลายเป็นศูนย์กลางในอนุภูมิภาคของเราเรากลายเป็นไข่ดาวแดงๆที่อยู่ตรงกลางระหว่างประเทศที่เขาใช้ช่องโหว่และช่องกฎหมายต่างๆในการที่จะมีเรื่อง call center ในการเรื่องจะมีคาสิโน สุดท้าย เราต้องยอมรับจริงๆครับว่าศักยภาพของประเทศไทยเรา มีไม่เพียงพอที่จะต่อกร กับมาเฟียระดับโลกนี้ แต่ผมไม่อยากที่จะทำให้ผู้ที่ทำงานด้านนี้รู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ ต้องให้กำลังใจครับ <coughs> สำนักงานตำรวจแห่งชาติต้องยอมรับท่านทำงานหนักจริงๆท่านพยายามในการที่จะประสานงานระหว่างประเทศกับประเทศจีน กับประเทศเมียนมากับประเทศกัมพูชาทุกสิ่งทุกอย่างท่านทำงานแต่เราต้องยอมรับจริงๆว่ามันเหนือศักยภาพของประเทศไทยที่มีอยู่ เราไม่สามารถเราบูรณาการขนาดไหนก็ตามมันเกินอำนาจหน้าที่ของเรามันจำเป็นต้องใช้องคาพยพในเวทีโลกเวทีระหว่างประเทศเวทีสากลที่ประเทศไทยเราเป็นสมาชิกในการจัดการกับมัน เรื่องกระบวนการนำพาขอเอ่ยชื่อองค์กรและองค์การระหว่างประเทศ International Organization for Migration ไอ โอ เอ็ม เขามีกลไกในการจัดการเรื่องนี้ กระบวนการค้ามนุษย์ยังมี ยู เอ็น โอ ดี ซี United Nations on Drugs and Crimes เขาก็มีกลไกในการจัดการในการดูว่าขบวนการต่างๆอยู่ที่ไหนเพราะฉะนั้น เราจำเป็นครับ ต้องบูรณาการการทำงานกันตั้งแต่ระหว่างประเทศภายในประเทศและทวิภาคีให้ได้ต้องขอขอบคุณสมาชิกทุกท่านอีกครั้งขอขอบคุณท่านประธานอีกครั้งในการที่เห็นญัตติด่วนด้วยวาจาครั้งนี้เป็นเรื่องสำคัญจริงๆก็ขอให้คณะกรรมาธิการไม่ว่าจะเป็นวิสามัญหรือสามัญที่จะนำเรื่องนี้ไปพิจารณานำข้อเสนอต่างๆไปพิจารณาด้วยครับขอบคุณครับท่านประธาน
ขอบคุณครับ ท่านรังสิมันต์ครับท่านรังสิมันต์ใช้สิทธิ์สรุปแทนท่านชุติพงศ์นะครับเชิญครับ
เรียนท่านประธาน ผมรังสิมันต์โรมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อพรรคประชาชน เอ่อขออนุญาต สรุปนะครับในส่วนของญัตติด่วนด้วยวาจา เรื่องให้สภาผู้แทนราษฎรพิจารณาศึกษาแนวทางการแก้ไขปัญหา ขบวนการค้ามนุษย์แก๊งคอลเซ็นเตอร์และบัญชีม้า ซึ่งท่านชุติพงศ์พิภพภิญโญนะครับได้ เปิดการอภิปราย ไปเมื่อก่อนหน้านี้ ก่อนอื่นนะครับท่านประธาน ผมเองพูดเรื่องนี้ด้วยความหนักใจ เพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผมเองได้มีโอกาส อภิปรายอยู่ในหลากหลากหลายวาระ และผมก็ทราบเองว่าเพื่อนๆสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องนี้ทุกคนเห็นปัญหา เราปิดชื่อพรรคเราปิดชื่อฝ่าย ทุกคนเห็นตรงกันครับว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ใหญ่มาก แต่เราต้องยอมรับว่า นับตั้งแต่การอภิปรายที่ผมคิดว่าก็เป็นหนึ่งในคนที่พูดถึงเรื่องนี้นะครับ ตั้งแต่ปี น่าจะปีที่แล้วหรือแม้กระทั่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยนะครับ ผมคิดว่าเราเห็นความคืบหน้า ของเรื่องนี้น้อยมาก และเราต้องยอมรับจริงๆว่าสุดท้ายเนี่ยเราก็ต้องมาอภิปรายกันอีกครั้ง ดังที่เพื่อนสมาชิกหลากหลายท่านนะครับที่ได้มีการเปิดการอภิปรายนะครับในเรื่องนี้อย่างมีนัยสำคัญ ขอสไลด์ด้วยครับ ซึ่งผมเองนะครับก็อยากจะใช้โอกาสนี้ในการสรุปนะครับแล้วก็ให้เห็นถึงปัญหาของความใหญ่ของปัญหาที่เรากำลังเจออยู่ เราไม่ได้กำลังพูดถึงแค่เฉพาะทุนสีเทาที่มาจากต่างประเทศ แต่เรากำลังพูดถึงการผนวกรวมกันของทุนสีเทาและอาจจะดำ ในประเทศไทยของเราเองด้วยซ้ำไป ท่านประธานครับ ถ้าเราพูดถึงในเรื่องของความเสียหายหลายท่านพูดไปแล้วผมจะไม่ลงรายละเอียดนะครับไปสไลด์ถัดไปเลยครับ เราจะพบว่า สไลด์ถัดไปครับ ความเสียหายนะครับ กลมๆเนี่ยมันคือ เจ็ดหมื่น ล้านบาท นี่คือเกิดขึ้นในประเทศไทย แต่ถ้าเรา พูดให้ชัดนะครับว่าความเสียหายที่เกิดขึ้น ถ้ารวมถึงคนที่อาจจะไม่กล้าที่จะพูด ว่าพวกเขาถูกแก๊งสแกมเมอร์หลอกลวงเนี่ย ผมเชื่อว่าตัวเลขแห่งความเป็นจริงของความเสียหายที่เกิดขึ้นเนี่ยมันอาจจะทะลุ หนึ่งแสนล้านบาทไปแล้ว ในแง่ของยอดจำนวนคนที่ผมได้ทำงานร่วมมือกับภาคประชาสังคม ผมพบว่าตัวเลขคร่าวๆนะครับ นับชเวโกโก เค เค พาร์ค และอื่นๆเนี่ย มีคนที่อยู่ในอุตสาหกรรมสแกมเมอร์ไม่น่าจะน้อยกว่า สามแสน คน และผมทำนายไปเลยครับท่านประธาน อีกห้าปีข้างหน้าหากข้อมูลหากการเติบโตของแก๊งสแกมเมอร์คอลเซ็นเตอร์เหล่านี้ยังมีต่อไป ผมเชื่อว่าจะมีคนที่อยู่ในอุตสาหกรรมนี้ไม่น่าจะน้อยกว่าหนึ่งล้านคน ตัวเลขความเสียหายทั่วโลกวันหนึ่งข้างหน้า คงจะมีมากกว่างบประมาณแผ่นดิน ของพวกเราตลอดทั้งปี ท่านประธานครับเมื่อเราไปพูดถึงแล้วประเทศไทยอยู่ตรงไหนเกี่ยวข้องยังไงกับการหลอกลวงการค้ามนุษย์ต่างๆในสไลด์หน้าถัดไป เราจะพบว่าคนจากหลากหลายชาตินะครับถูกหลอกนะครับโดยที่พวกเขาจะถูกนำพาผ่านมาที่ประเทศไทยแล้วส่งต่อไปที่อื่น ที่ท่านประธานเห็นในสไลด์นะครับเป็นข้อมูลที่ถูกรวบรวมเอาไว้โดย ไอ โอ เอ็ม นะครับ อันนี้เนี่ยนะครับยังไม่ได้นับว่าจริงๆมันมีเส้นทางรูทที่มาจากจีนอย่างที่เราเห็นในกรณีของซิงเซ็ง เราจะพบว่า จากอินโดนีเซียนะครับซึ่งก็มีคนที่ถูกหลอกนะครับจากมาเลเซียจากศรีลังกานะครับและก็จากแม้กระทั่งเอธิโอเปีย และข้อมูลใหม่ๆที่มันปรากฏเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นจากเคนยาจากโมร็อกโก เราจะพบว่าสุดท้ายพวกเขาเนี่ยนะครับ จะต้องผ่านประเทศไทยเสมอ เพราะว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์จะบอกว่าถ้าคุณมาทำงานในประเทศไทยเป็นครูสอนภาษาอังกฤษในกรณีที่คนชาตินั้นพูดภาษาอังกฤษได้ มาเป็นดารานักแสดงในกรณีของซิงเซ็ง นะครับมาเป็นทำอาชีพอะไรก็แล้วแต่พวกเขาจะบอกว่าถ้าคุณมาทำงานในประเทศไทยคุณจะมีรายได้ที่ดี แต่สุดท้ายสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงก็คือ แก๊งคอลเซ็นเตอร์เหล่านี้ก็จะพาคนเหล่านี้ไปที่ เมียวดีหรือที่อื่น ในใกล้เคียงกัน นั่นหมายความว่าสถานะของประเทศในไทยในวันนี้เนี่ยเราแทบไม่แตกต่างอะไรกับการเป็นเอเย่น ยังไม่ได้เต็มใจยังไม่ได้อยากเป็น ของพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์แก๊งสแกมเมอร์หรือแก๊งค้ามนุษย์อีกแล้ว เราต้องยอมรับความเป็นจริง ว่าวันนี้ถ้าไม่มีประเทศไทย แก๊งคอลเซ็นเตอร์ก็จะไม่มาตั้งอยู่ริมชายแดนของพวกเราขนาดนี้ ผมคิดว่าสองคำถามที่เราควรจะเข้าใจ เวลาที่จะเข้าใจภาพของแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยคือหนึ่ง ทำไมแก๊งคอลเซ็นเตอร์ถึงต้องเลือก มาตั้งอยู่ใกล้อยู่ใกล้ชายแดนของประเทศไทย และสอง การมาตั้งอยู่ใกล้ชายแดนของประเทศไทยพวกเขาได้ประโยชน์อะไร ทำไมไม่เป็นประเทศจีน ไฟฟ้าแรงสูงอินเทอร์เน็ตดีเนี่ยมันมีแค่ประเทศไทยเหรอทำไมจีนไม่มีเหรอ อินเดียไม่มีเหรอ ผมคิดว่ามันต้องตั้งคำถามเหล่านี้แล้วเราจะเห็นถึงความผิดปกติว่าประเทศไทยเกี่ยวข้องอย่างไร กับปัญหา ของสิ่งที่เรียกว่าแก๊งหลอกลวงที่ใหญ่ที่สุดในโลกขณะนี้ ท่านประธานครับถ้าเราดูในเรื่องของอาณาจักรของแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะ วันนี้แก๊งคอลเซ็นเตอร์มีหลายที่เล่ากายกับล่าเซี่ยวเนี่ยอาจจะ ไม่มีศักยภาพเท่าไหร่แล้วนะครับเพราะว่าทางการจีนนะครับเอาจริงเอาจัง แต่ที่อื่นๆยังมีอยู่ ในกัมพูชายังมีอยู่ในสามเหลี่ยมทองคำประเทศลาวยังมีอยู่ในเมียวดียังมีอยู่และมีการขยายอาณาจักรไปถึงพญาตองซูต่างๆแล้ว แก๊งคอลเซ็นเตอร์อยู่รอบตัวเราแล้ว แล้วก่อนหน้านี้มีเพื่อนสมาชิกบางท่านได้อภิปรายไปว่า มีแม้กระทั่งความพยายามด้วยซ้ำของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่จะเข้ามาตั้งในประเทศไทย ผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผมหนักใจและน่ากังวลใจอย่างยิ่งว่า ปัญหาขนาดนี้อาณาจักรของคอลเซ็นเตอร์ที่มันใหญ่ยักษ์ขนาดนี้อยู่รอบตัวของเราขนาดนี้แต่ที่ผ่านมาเราแทบไม่มีความชัดเจนในเรื่องของมาตรการหรือนโยบายของภาครัฐในการที่จะปราบปรามพวกนี้อย่างจริงจัง ข้อมูลที่ผมทำนะครับ ผมพบว่าในเฉพาะเมืองเมียวดีเนี่ยในสไลด์หน้าถัดไปเนี่ย นี่คือสามสิบสี่จุดน่าสงสัย ของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ที่อาจจะมีทั้งพนันออนไลน์ผสมลงกันไปด้วยนะฮะ สามสิบสี่จุดนี้ เกินกว่าสิบจุด เป็นของคนไทย หลายจุด เป็นตำรวจเป็นทหารเป็นอดีตทหาร ทั้งหมดนี้เกี่ยวข้องกับการค้ามนุษย์เกี่ยวข้องกับการหลอกลวงเอาเงินในกระเป๋าของพวกเรา เข้าไป ถามว่า ถึงเวลาแล้วหรือยัง ที่เราจะเข้าใจว่าปัญหาของแก๊งคอลเซ็นเตอร์เกี่ยวพันกับประเทศไทยและถ้าเราแก้ปัญหาภายในประเทศของเราได้ พวกนี้อยู่ไม่ได้ฮะ ไปที่หน้าถัดไปฮะ นี่คือข้อมูลหลักฐาน ที่ผมพยายามพูดมาโดยตลอดว่าหนึ่งในสิ่ง ที่ทำให้แก๊งคอลเซ็นเตอร์มันเติบโตเนี่ยดูเลยฮะนี่คือจุดขายไฟฟ้าที่เราให้กับประเทศเพื่อนบ้าน ดูเลยฮะที่ไหนบ้างเขตไหนบ้าง เรามาช่วยกันฮะ ผมถึงพยายามเน้นย้ำว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่และคอลเซ็นเตอร์ที่มันเติบโตและมันมาตั้งชายแดนเนี่ยก็เพราะเขาหวังพึ่งสิ่งเหล่านี้ ถูกต้องครับบางจุดนะครับที่ผมไฮไลท์สีดำไฟตัดไปแล้วครับ แต่อีกหลายจุดยังขายแล้วผมจะบอกให้นะฮะ บางจุดโดยเฉพาะที่จังหวัดตากเนี่ย เป็นนอมินี เจ้าบริษัทนะครับเป็นบริษัทของเครือข่ายของชนกลุ่มน้อยที่มาซื้อขายไฟ แล้วประธานโทษ ท่านประธานคิดว่า ชนกลุ่มน้อยเหล่านี้ที่เขาปล่อยให้ทุนสีเทามาเช่าเนี่ย เขาจะเอาไฟให้ใครฮะ ผมเชื่อว่าคงมีชาวบ้านได้ประโยชน์อยู่บ้าง แต่ผมเชื่อว่าส่วนใหญ่ ไปเข้าแก๊งคอลเซ็นเตอร์ไฟจากบ้านเรานี่แหละฮะ ท่านประธานครับไปดูที่สไลด์ถัดไป นี่คือวิดีโอฮะ นี่คือเสาไฟสายไฟที่ลากไปยัง เค เค Park ซึ่งมี คนที่เกี่ยวข้อง กับอุตสาหกรรมของ เค เค Park ซึ่งเป็น call center เนี่ยอยู่ประมาณแสนคน ไฟเหล่านี้ถูกลากจากแผ่นดินไทยเข้าไปฮะ พูดแฟร์ๆนะครับ ไฟตรงนี้ตัดแล้วฮะหลังจากหลายๆภาคส่วนตั้งคำถาม แต่ท่านประธานเชื่อไหมฮะ ผมได้ยินกับหูเพราะผมเป็นคนถาม การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคว่า ในเมื่อเสาไฟตรงนี้ไฟฟ้าตรงนี้ตัดแล้ว เราจะสามารถรื้อถอนเสาได้ไหม จะเก็บไว้ทำไม ท่านประธานคิดว่าผมได้รับคำตอบว่าอะไรฮะ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคบอกผมกับผมว่าเผื่อไม่แน่ในอนาคตกลับมาขายใหม่ วิธีคิด ของหน่วยงานในประเทศของการไฟฟ้าในประเทศ ผมถึงต้องเรียกร้องว่ากระทรวงมหาดไทยต้องเอาจริงเรื่องนี้ได้แล้ว ท่านจะปล่อยเรื่องนี้ให้คาราคาซังไปทำไม การขายไฟฟ้า หากนำไปสู่การตัดไฟ เราไม่ได้กระทบอะไรเลยฮะ ไฟฟ้าเหล่านี้นะครับคิดเป็นรายได้ไม่เยอะเลยครับของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค เราจะเก็บไว้ทำไมฮะ ตกลงแล้ววันนี้ประเทศของเรา เราคือแบตเตอรี่ ให้กับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ใช่หรือไม่ ไปที่หน้าถัดไปฮะ แล้วความตลกร้ายที่สะท้อนถึงความล้มเหลวของระบบราชการในประเทศเรา คือผมต้องเรียนด้วยความเคารพนะครับไปถึงท่าน ทางคอรอมอและถึงพี่น้องชาวไทยทุกท่านนะครับ ถ้าพูดกันอย่างเป็นธรรมทุกฝ่ายผมคิดว่าคอรอมคณะรัฐมนตรีก็ไม่ได้ถึงขนาดนิ่งนอนใจขนาดนั้น แค่ถ้าใช้ความพยายามสักหน่อยกว่านี้มันอาจจะประสบความสำเร็จ เพราะหนังสือฉบับนี้ฮะคือหนังสือติดตามมติของคณะรัฐมนตรี หนังสือฉบับนี้ระบุอย่างชัดเจน ว่าให้มีการระงับสาธารณูปโภคข้ามพรมแดนที่จะไปใช้เป็นประโยชน์ต่อพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ สั่งการไปที่กระทรวงมหาดไทยเพราะมหาดไทยเนี่ยเป็นคนกำกับดูแล ประธานโทษฮะ ไฟยังขายอยู่ หนังสือนี้ตั้งแต่พฤษภาคมหกเจ็ดฮะ ผ่านมาแล้วแปดเดือน เกิดอะไรขึ้น ทำไมไฟฟ้ายังคงไหลจ่ายเข้าไป ที่ยังแก๊งคอลเซ็นเตอร์ต่อไป ผมไป ยืนอยู่บนท่าข้าม ที่ตรงข้ามกับชเวโกโกใช่ครับตรงนั้นไฟถูกตัดแล้วแต่เราก็พบว่าท่าข้ามเหล่านี้ ถูกอนุมัติโดยกระทรวงมหาดไทย แล้วน้ำมันที่ถูกส่งไปเพื่อไปปั่นไฟให้กับชเวโกโกมาจากประเทศไทยฮะ เกิดอะไรขึ้นกับประเทศเราฮะ ตกลงแล้วแก๊งคอลเซ็นเตอร์ มันจะดำรงอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีลมใต้ปีกที่ชื่อว่าประเทศไทยใช่หรือไม่ ท่านประธานครับไปดูที่หน้าสไลด์ถัดไป อันนี้เป็นท่าถัดไปฮะท่าข้ามเหมือนกันครับ แต่เป็นท่าที่ยี่สิบเก้า ผมไม่แน่ใจว่าตรงนี้ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับมันคล้ายกันระหว่าง เค เค Park กับหวันหยานะฮะหวันหยา New City International ท่าข้ามนี้นะครับเป็นท่าข้ามที่ฝั่งตรงข้าม ไม่ได้มีชุมชนชาวบ้านอะไรมากมายฮะ ส่วนใหญ่เป็นแก๊งสแกมเป็นคอลเซ็นเตอร์ที่เห็นอยู่ไกลๆอาคารดังกล่าว หลังคาสีชมพู ตรงนี้คือสแกมเมอร์คือคอลเซ็นเตอร์ทั้งหมดฮะ ในนั้นมีการช็อตไฟฟ้าในนั้นมีการทุบตีในนั้นมีการทำร้ายร่างกายในนั้นมีขบวนการที่กำลังหลอกเงินคนไทยและคนทั่วโลก ท่านี้เป็นท่าที่ อนุมัติโดยกระทรวงมหาดไทย แล้วไปที่หน้าสไลด์ถัดไปฮะ ความน่าตกใจคือท่านี้ฮะ มีหน่วยงานฝ่ายความมั่นคงฮะมีออฟฟิศอยู่ มีที่ทำการท่ายี่สิบเก้า มีสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง เออผมก็เพิ่งรู้นะฮะว่า ปกติท่าพวกนี้เนี่ย ผมเข้าใจมาโดยตลอดว่าเป็นที่ส่งของส่งสินค้า แต่มันมีตม.ด้วย มีศุลกากร ทั้งหมดนี้ตรงข้ามกับ คอลเซ็นเตอร์นะฮะ สรุปว่าเจ้าหน้าที่รัฐของเราเนี่ย เกี่ยวข้องกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือไม่ไปต่อฮะ นี่คือวันที่ผมในฐานะประธานกรรมาธิการความมั่นคงลงพื้นที่ ตรงนี้คือสิ่งที่เรียกว่าเป็นบริเวณตรงข้ามกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่เรียกว่าช่องแคบ ปูนจากประเทศไทยฮะ กำลังขนไปกำลังขนไปกำลังขนไป แล้วไปไหนฮะ ไปท่าข้ามตรงนี้ใช่ไหมครับไปท่าเรือเฟอร์รี่ ที่กำลังจะขนส่งไป แล้วลองดูเลยฮะเดี๋ยววิดีโอผ่านไปนิดนึงนะฮะจะเห็นนะครับ เราจะเห็นว่าปูนเหล่านี้ฝั่งตรงข้ามมันแทบไม่มีอะไรเลยฮะ เขากำลังก่อสร้างคอลเซ็นเตอร์ฮะ ผมเป็นประจักษ์พยาน ของการก่อสร้างคอลเซ็นเตอร์และผมเห็นมันด้วยตาตัวเองฮะ นี่คือสภาพความเป็นจริงฮะ ตกลงคอลเซ็นเตอร์ที่สร้างโดยใครฮะ ไปหน้าถัดไปฮะ ในบริเวณท่าดังกล่าวผมเห็นใครฮะ ชุดนั้นลายพรางเนี่ยน่าน่าจะคุ้นๆนะฮะ คือทหารของเราเองฮะ ผมเชื่อว่าท่าเหล่านี้นะครับไม่มากก็น้อยก็เผลอๆก็มีคนที่ถูกหลอกเนี่ยแล้วข้ามไป ปูนก็ยังขนได้สิ่งของ มูลค่าสูงจำนวนมากขนาดนี้ขนได้ ทำไมคนจะขนไม่ได้ฮะ ขนได้ครับ วันนี้ผมได้เปิดข้อมูลและหลักฐาน ที่ชี้ชัดอย่างชัดเจน ว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์สุดท้ายเนี่ย มันก็คือสิ่ง ที่ปลูกสร้าง โดยคนไทยโดยประเทศไทย ที่มีคนบางกลุ่มได้ประโยชน์ บนความทุกข์ทรมานของผู้อื่น ท่านประธานครับ ผมคิดว่า จนถึงตอนนี้ หน่วยงานของรัฐ จริงๆไม่จำเป็นต้องรอ ให้ กรรมาธิการ หรือให้สภาต้องพูดเรื่องนี้ซ้ำอีกเลยครับ ผมคิดว่าถึงเวลาที่เรื่องนี้จะเป็นวาระแห่งชาติ ที่เราจะต้องทุ่มสรรพกำลัง ในการปราบปรามในการจัดการแก๊งคอลเซ็นเตอร์ การมีมาตรการในเรื่องของบัญชีม้าอย่างเดียวไม่เพียงพอ การมีมาตรการในเรื่องของซิมม้าอย่างเดียวไม่เพียงพอ เพราะศัตรูของชาติ วันนี้มันอยู่ใกล้ๆเรา เราต้องปราบปรามพวกนี้อย่างถึงรากถึงโคน จัดการกับบรรดาเจ้าหน้าที่รัฐ ที่เกี่ยวข้องกับการทุจริตคอร์รัปชัน และที่สำคัญคือการช่วยเหลือในสไลด์ถัดไปครับ คนอีก หกพัน คน ที่รอคอยความช่วยเหลืออยู่ คนเหล่านี้ ถูกหลอกไปครับ พวกเขาถูกหลอกไปพวกเขาเข้าใจว่าจะมาทำงานในประเทศไทย หลังจากที่มีการช่วยซิงซิง ซึ่งเป็นนักแสดง ชาวจีน เกิดคำถามครับ ว่าประเทศไทยมีศักยภาพในการช่วยเหลือ คนที่เป็นเหยื่อค้ามนุษย์อย่างรวดเร็ว แล้วที่เหลือ เขาจะได้รับการช่วยเหลือเมื่อไหร่ ท่านประธานที่เคารพครับผมคิดว่าผมสนับสนุน ในการเสนอญัตติในวันนี้ และผมเองในฐานะที่เป็นประธานกรรมาธิการความมั่นคง ผมติดตามเรื่องนี้ และผมก็ ยินดี หากสภาผู้แทนราษฎรจะส่งเรื่องนี้เข้าสู่กรรมาธิการ แต่ผมอยากจะขอความกรุณาท่านประธานครับผมคิดว่าเรื่องนี้เราต้องช่วยกัน ลำพังกรรมาธิการความมั่นคงอย่างเดียว พวกผมเอง เราทำอย่างเต็มที่แล้วครับ ผมต้องการสรรพกำลัง ผมต้องการเพื่อนจากทุกพรรคการเมือง โดยเฉพาะจากฝั่งรัฐบาลที่พวกท่านมีที่นั่งอยู่ในคอรอมอ ผมอยากให้เราใช้เวลานี้โอกาสนี้ ร่วมมือกันครับ ในการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ทำให้ภัยคุกคามนี้มันหมดไป ทำให้ประเทศไทยของเรากลับมามีชื่อเสียงที่ดีอีกครั้ง ทำให้คนที่เขากำลังจะเดินทางมาที่ประเทศไทยไม่ต้องกังวลว่า เขาจะถูกหลอกเขาจะเป็นเหยื่อของการค้ามนุษย์หรือไม่ Land of Smile จะเป็น Land of Smile อย่างแท้จริง ถ้าพวกเราช่วยกัน ขอบคุณครับท่านประธานครับ
ยืดอกท้าทายให้ความทุกข์ทน เมื่อความหวังรออยู่ข้างหน้า
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมช่วยกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ